ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปย่ามปลามาต้มสมยามกลางคืนครับ ซึ่งหน้านี่ก็อยู่ใกล้ห้วยครับ ซึ่งมีท่อระบายน้ำมานี่ ก็เลยใส่รอบ ใส่ลือไว้ครับ ซึ่งนี่เป็นรอบใหญ่ครับสิพา ท่านผู้ชมมายามปลา ไปต้มยามมื้อแลงว่ามันสิมี หลายปานใด ซึ่งพยายามแล้วตอนค่ำรอบหนึงตอนนี้มารอบเด้อครับไปท่านผู้ชมตามไปเบิ่งครับ
ลงหวายบัดนี้ย้ายไปดมบ่ดีตัว
เออสิลบไปดมประเดี๋ยวโอ้ยมีแต่หมูอยู่หั่นน่ะ
โอ้อยู่นั่นละลบไปลบมาอยู่หั่นละ
เนี่ยน้องเดี๋ยวไปยามน้องชายเทื่ออยู่บ่ น้องลิ้นน้องลิ้นไหม
โอ้ยบ่ได้ส่งข่าวเลย บ่ทันได้ใจอยู่
เขาเอิ้นนี่ยังก็บ่นี่แหม
ไอ้โง่ครับ
ไอ้โง่ห่วยมันสิได้บ่ป้าบ่ อุ้ยได้หลายอยู่ได้เขาอยู่ตัวละเว้ยนั่น
สิบ่โง่บ่
เฮ้ยล่ะ
เรื่อยอยู่เด้ล่ะ
ตัวเดียวมันลอยอยู่นั่น
โอ้ เดี๋ยว
เป็นหยังเอางามใหม่ไปใส่มันหกเฮ็ดหยัง
กูตกลงนี่กูสิได้เมื่อก่อนหมู่
ใจยันมันอันนี้นะ
อย่ามันติดหลายมันสิหนีบ่
บ่ให้มัน ข้างๆไว้นะ มันเห็นว่ามันหลงมันหลง
ใช้มันสิมาทางใดบัดนี้นี่มันเข้านี่บ่
โอ้เขาเก็บแนวนั้นเนาะ
ง่าทุกทางเลยครับ
โอ้ง่าทุกทาง
โอ้ยเอาเปรียบมันโพด
โอ้โหมันละ เปรียบบ่เปรียบละ
เอาเปรียบมันโพดง่ายทุกทางเลย โอ้มันเป็นแบบนี้เนาะ
เขาจะตั้งชื่อมันไอ้โง่
โง่
ลมเลยนี่
โอ้ยผมชุ่มเรื่องออกฟ้าเดี๋ยว เพื่อก็เคยได้อยู่เด้ล่ะ เบิดไปน้ำบ่อย่างปลามันจะเข้าพุ่น
โอ้ยมาดีบ่เด้อ
โอ้ยผมอยู่บ่ได้อยู่ ของมันหลาย
เจ้าของอะไร
ตรวจได้ครับเนี่ย
มา
เกี่ยวเขาอ้าอยู่โอ้ย
บ่ไปอยู่กรุงเทพมาอีกเทื่อบ่ล่ะ
เอออยู่นี่แหละครับเดี๋ยวนี้
โอ้ยมานี่บ่
ครับมา
พี่เติม
ที่เติม
มันได้หลายอยู่บ่ล่ะมันหนักไอ้นั่น
นะ
เอามาเลยบ่ไม่ใช่เลย
โอ้ยพูดถูกแล้ว เบิดบ่
ใส่ละ
คุณใส่เซลอยู่
คุณเลยบ่หอย
บ่ได้หลายเติมอยู่แล้วเลย
เด้ทั้งสี่
เอาหลายเติมอยู่
แล้วผม โอ้ยบ่ถือ
เขาทางไหนล่ะบัดนี้
นี่ดิ
คนหมดเขาไปเลยบ่
คือแมงบ่งข้างนอก
โอ้นี่เด้นี่
ได้หลายเติบของหมออยู่
กอง
พุ่น พอได้แก่อยู่
โอ้ย ได้อยู่เลยอยู่
เอาจากตัวมัน ผีว่าผีตัวใหญ่เติบเว้ย หนึ่ง สองสามสี่มันมีต้นอ้วนเนาะ
เดี๋ยวผมตอมก่อน
สี่ ห้าหกเจ็ด
โอ้
ส่วนแรกเพิ่นจะเข้าน้ำยืนนะบ่หมู่เพิ่นขออยู่เพิ่นนะ
ครับ
โอ้
หลายตัวมันเติบอยู่ซ้ำ
บ่ถือบ่ถือบ่ถือคือว่าบ่ถือซ้ำนี่ โอเคโอ้ย
ที่นั่นพ่อหัวอาหารบ่
เออหัวอาหารครับ
โอ้โหมันดิ้นลบไปขึ้นเลย
โอ้ยมาคือเก่าละ
โอ้ จำนี่ก็ พอกินแล้ว
โอ้ยมันหน่อยครับบ่ถือบ่ได้เขา อันนี้ ตีอะไรเป็น2 โลพุ่นเด้
โอ้ เอาละมื้อเช้าค่อยเอาใหม่
ว่าได้ของหมออีตัวต้น แล้วมันสิเต้นหนีดิ ใส่ละแนวใส่
วันนี้คือเก่าละไม่ใช่หรอก
อย่ามาจับใส่กระเป๋ากางเกงเมื่อเด้
มันหนามันบกแล้ว ก่อนของมันถือหลายกว่านี้เป็นเก้า
กะละมัง
เออมันอ้วนดีเนาะ
อ้วนอ้วน
เออแล้วแรงอยู่ดอก
เออเพิ่นมาจังไฟเพิ่นโทรหาเด้อ
เออ
อู้ฟาดขาลุมเด้อ
ปลาสลิดบ่ตัวนี้นะ คือปลากระเดิด
สลิด โอ้ยบ่ถือเลย
นี่ลูกป้าเนี่ยลูกป้านิดหน่อย
ปลากาบ่คือปลาหยัง
ป้านิดหน่อย
กาปากกา
ปลากาไอ้ภาษากลางเขาเอิ้นอิหยังเนาะ
ปากกาที่นี่
ปลาหมอพกบ่
ก็เดิน
ปลาปลากาเนี่ย มันบ่ค่อยมีเนาะบ้านเฮาเนาะ
นี่โยน
โอ้ยบ่เอาเด้อ
เออ
โอ้ยบ่ถือบ่ถือ
สิมากินปลาน้อยๆเสียฟอร์มเนาะ
มันแต่บ้านทั้งพุ่นบ่ทั้งอำเภอบ่ฮะ
ออกสวดไปเรื่อยๆโอ้ยมัน
ครับครับนี่ บ่ถือนี่
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ผมได้เป็นเศร้าพุ่นเด้บางเทื่อ
เอ้ยพอต้มอยู่ดอก
โอ้ยเหลือต้มพุ่นละ
โอ้ยบ่เจอบ่เจอ
ครับสำหรับการยามปลาเอาไปต้มเวลาดึก ก็ได้บ่หลายปานใดครับซึ่งเป็นปลายฝนต้นหนาว ก็พอได้อยู่ได้กินครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ขอบคุณหลายๆเนี่ยที่รับชมและกดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ